ณหมู่บ้านไทรทอง หมู่บ้านติดชายแดนเขมรชาวบ้านใช้เส้นทางไทรทองในการลักลอบข้ามชายแดน พบค่ำคืนนี้ก็เช่นกันแสงจันทร์เดือนเพ็ญที่กำลังส่องลงมายังต้นไทรทองขนาดใหญ่ ทั้งยังมีของเซ่นไหว้มากมายวางเรียงรายคล้ายกับต้นไทรต้นนี้มีอะไรกันแน่ เสียงคนกำลังย่ำเท้าใกล้เข้ามา ไอ้คมเองรีบๆหน่อย ไอ้กล้าเองก็พูดง่ายนี่เองแบกบุหรี่ ส่วนข้าแบกเหล้าข้าจะรีบได้ยังไงก็ใครใช้ให้เองตัวโตละ5552ชายวัยรุ่น กำลังลักลอบขนของเถื่อนจากฝั่งเขมรข้ามมาขายยังฝั่งไทยโดยใช้เส้นทางนี้ เฮ้ย ไอ้คมเองมองนั่นสิหญิงสาวมายืนคนเดียววะเฮ้ยหวานปากพวกเราแล้วไปรีบเดิน หญิงสาวผมยาวสลวยยืนอยู่ใกล้กับต้นไทร เธอมีใบหน้าสวยแต่งชุดสีขาวนวลยืนยิ้มให้ชายทั้งสองอย่างเป็นมิตร น้องสาวใจกลางค่ำกลางคืนมายืนคนเดียวไม่กลัวหรือใจหญิงสาวยิ้มมุมปากพร้อมกับยื่นบางสิ่งที่อยู่ในมือให้ไอ้คมอะไรหรือจ๊ะก็เงินไงจ๊ะน้องสาวจะซื้อเหล้าพี่หรือไม่จ๊ะ แล้วยื่นเงินให้พี่ทำไม ชายหนุ่มรู้สึกงงกับการกระทำของหญิงสาว ก็เงินเหรียญไว้ใส่ปากพี่ตอนเผาไง เฮ้ยปากดีหรือวะ ไอ้กล้าจับมันไว้อย่านะอย่ามายุ่งกับฉันเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือของหญิงสาวสติไม่ดีคนนี้ไม่มีใครได้ยิน เวลารุ่งเช้าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังยืนมุงดูอะไรบางอย่างพี่แต่เร็วๆข้าก็รีบอยู่นี่ไง และดาเป็นน้าของชวนชมและกระแตคือแม่ของชวนชม มีใครเห็นนางชวนชมบ้างข้าไม่เห็นนะข้าก็ไม่เห็นสองพี่น้องกำลังตามหาชวนชมกันอย่างไม่ลดละ พี่แต่พี่นั่นแหละดูลูกยังไง มันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ก็ใครจะรู้ว่าตอนที่ข้าหลับมันจะแอบหนีไปเที่ยวเล่นล่ะ แล้วมันสติไม่ดีอย่างนี้เจอคนไม่ดีทำอะไรมันจะทำยังไงเองก็อย่าคิดในแง่ร้ายสิ มันโตมาถึงป่านนี้ใครจะทำอะไรมันพี่ก็คิดอยู่แบบนี้แหละข้าใจร้อนจะแย่แล้วหน้าเดี๋ยวก็เจอพี่ๆดูโน่นเขามุงดูอะไรกัน ทั้งสองคนรีบเดินไปยังกลุ่มชาวบ้านพวกนั้นอย่างรวดเร็ว อีศพคนตายทำไมสภาพศพมันและขนาดนั้นป้าแม้นรีบคุยทันที นางแต่เองรู้ไหมศพสองคนนี้มันมาจากหมู่บ้านอื่นแน่ๆ เพราะหน้าไม่คุ้นเลย มันแอบขนของเถื่อนมาทางนี้ แต่ที่แปลกตัวอะไรทำร้ายมันทำไมมันเล่นเหมือนโดนขย่ำป้าก็มุงดูอยู่นั่นแหละ มีใครไปแจ้งตำรวจหรือยังแจ้งไปแล้วตำรวจน่าจะมาเที่ยง เฮ้อคนสมัยนี้หากินกันแบบผิดกฎหมาย พลันลมเย็นเริ่มพัดโดนตัวชาวบ้าน ทุกคนมองไปยังต้นไทรทันที เฮ้ยพวกเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าข้าหนาวหนาวยังไงไม่รู้แล้วศพละป้าแม้นใครจะเฝ้า พวกเองอยากเฝ้าก็เฝ้าไปสิว่าข้าอยากกลับบ้าน ทุกคนอย่าเพิ่งกลับ ใครเห็นนางชวนชมมันบ้างไหมอ้าวลูกเองนางกระแตข้าจะไปรู้หรือไปพี่แต่ถามชาวบ้านพวกนี้ไม่น่าจะได้เรื่อง เรากลับบ้านกันก่อนดีกว่าเผื่อนางชวนชมมันกลับแล้ว ทั้งสองคนเดินกลับบ้านด้วยความรีบร้อน เมื่อถึงบ้านเห็นชวนชมกำลังนั่งกินข้าวด้วยท่าทีเรียบร้อย ซึ่งแปลกวิสัย เพราะนางชวนชมชอบกินมุมมามสอนเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟัง ชวนชมเองไปไหนมาละดารีบถามทันที ชวนชมหันมามองหน้าน้าตัวเองด้วยสายตาที่แปลกไป ไปเที่ยวเล่นในตลาดมาจาละดาชะงักกับสิ่งที่ได้ยินตลาดนี้นะ และดาคิดในใจเป็นไปไม่ได้แน่ๆ เพราะชวนชมเคยมีเรื่องฝังใจเกี่ยวกับตลาด ชวนชมเคยโดนพ่อแท้ๆขี้เมาลากไปตีในตลาด หลังจากนั้นถ้าใครพูดเรื่องตลาดชวนชมจะร้องไห้ทุกครั้ง และดาเลยถามกลับเองชอบไปเที่ยวตลาดหรอก็ใช่นะสิตลาดของกินเยอะแยะแถมไม่มีของเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นอีกด้วย และดามองหน้าพี่สาวเหมือนทั้งคู่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากชวนชมกินข้าวเสร็จเธอล้างถ้วยชามเก็บเข้าที่เรียบร้อย ก่อนที่จะเดินเข้าห้องไปนั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกพี่ๆข้าว่าคนที่เราเห็นไม่ใช่นางชวนชมแน่ๆข้าก็ว่ามันไม่เคยล้างถ้วยชามถ้าให้มันล้างถ้วยชามได้แตกยกบ้านข้าว่ามันแปลกๆอยู่นะพี่คิดเหมือนฉันไหม ชวนชมต้องโดนอะไรเข้าสิงแน่ๆเองจะบ้าหรอ มันเป็นคนอะไรจะสิงมัน ถ้ามันเป็นผีว่าไปอย่างแล้วพี่รู้ได้ไง ทั้งสองคุยกันอยู่พักหนึ่งจนชวนชมเดินออกมาให้ชวนชมทำไมวันนี้ เอ็งมัดผมสวยจังมีติดดอกไม้ด้วยฉันก็สวยทุกวันนี่จะพร้อมกับเดินไปยังเล้าเป็ดหลังบ้าน ทั้งสองคนแอบเดินตามไปห่างๆชวนชมเข้าไปในเล้าเป็ดแล้วอุ้มเป็ดขึ้นมา เห็นไหมนางละดาหลานเองมันก็บ้าเหมือนเดิมจับเป็ดมาอุ้มเล่นอยู่โนน สิ้นเสียงพูดเป็ดที่โดนอุ้มกลับถูกชวนชมหักคอทันที เฮ้ยนางชวนชมเองไปหักคอเป็ดทำไมหนูจะเอาเป็ดไปไหว้ต้นไทรทองจะไหว้ทำไม เองไปบนบานอะไรไว้ไม่ได้บนบานจะหญิงสาวยิ้มพร้อมกับหิ้วคอเป็ดเข้าไปยังครัว ชวนชมนำเป็ดตัวนั้นต้มพะโล้ส่งกลิ่นหอมจนทั้งสองคนน้ำลายสอนางชวนชมเองต้มพะโล้ได้น่ากินมากขอข้าชิมหน่อย อย่ามายุ่งของกู ชวนชมแม่เองหยอกเล่นทำไมต้องขึ้นเสียงสีหน้าที่โกรธกลับยิ้มออกมาทันทีหนูก็หยอกจ้าพร้อมส่งรอยยิ้มอันน่าขนลุกออกมา ชวนชมหิ้วปิ่นโตที่มีเป็ดพะโล้ไปยังต้นไทรนี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว ข้ากลัวว่าชวนชมมันจะหายไปอีกเราตามมันไปไหมพี่กระแตแต่ศพไอ้สองคนนั้นเขาเพิ่งมาขนไปตอนเที่ยงนะข้ากลัวกลัวยังไงไม่รู้ กลัวก็ต้องไปข้าเป็นห่วงลูกเมื่อวานมันหายไปทั้งคืนยังไม่เป็นห่วงเลย ชวนชมเดินไปถึงต้นไทรเธอค่อยๆเรียงอาหารที่โคนต้น ทันใดนั้นเธอก็นั่งลงเหมือนกำลังคุยกับบางสิ่งตรงหน้าทั้งสองคนที่แอบอยู่ห่างๆกลับไม่ได้ยินสิ่งที่ชวนชมพูด มันพูดกับใครอะข้าไม่เห็นมีใครพลานอาหารที่วางไว้ก็ลอยขึ้นไปด้านบนแล้วตกลงมาที่พื้นเหมือนบางสิ่ง กำลังกลืนอาหารอยู่ชวนชมหัวเราะออกมาด้วยความดีใจพร้อมกับลุกขึ้นไร่รำพันลดาที่ไม่ระวังเผลอเหยียบกิ่งไม้จนชวนชมหันกลับมาให้กระแตรีบปิดปากลดาทันที ใบหน้าที่หันกลับมากลับไม่ใช่นางชวนชมแต่กลับเป็นอีย้อยหญิงสาวที่โดนข่มขืนแล้วทิ้งศพไว้ข้างต้นไทร ซึ่งการตายของอีย้อยชาวบ้านแถวนี้จดจำได้แม่นยำ ทั้งสองคน รีบเดินกลับมายังบ้านอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเปิดประตูออกมาก็เห็นชวนชมนั่งอยู่ในบ้าน น้ากับแม่ไปไหนมาจะทั้งสองคนเหงื่อแตกพร่ายังกับเจอผี นางชวนชมเองกลับมาตอนไหนคลิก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 หญิงสาวหัวเราะผ่านลำคออย่างน่าขนลุก ในเมื่อป้าสองคนรู้เรื่องแล้วก็ดี ข้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เอ็งเรียกใครว่าป้านางชวนชมป้าแน่ใจหรือว่าข้าคือชวนชมแล้วเอ็งเป็นใครก็ย้อยไงจ๊ะ หญิงสาวพูดพร้อมยิ้มออกมาเอ็งออกจากร่างลูกข้าเดี๋ยวนี้คลิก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 เอ็งบอกข้าก็ไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ทำไม ก็นางชวนชมมันตายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่จริงเอ็งอย่ามาโกหกกระแตกรีดร้องออกมาเอาลูกข้ามาเอาลูกข้ามา นางชวนชมมันโดนไอ้สองคนนั้นข่มขืนตาย ส่วนข้าที่สิงอยู่ตรงนั้นมานาน ไม่อาจนิ่งดูดายได้ข้าเลยฆ่าไอ้สองคนนั้นซัก พร้อมกับนางชวนชมที่มันยอมสิงต้นไทรแทนข้า ไม่นะ แล้วกระแตเป็นลมล้มพับไป ถ้าพวกแกอยากไปหานางชวนชมก็เอาของไหว้ไปให้มันได้ที่ต้นไทร ส่วนข้าขอใช้ร่างนี้ไปล้างแค้นไอ้พวกที่มันข่มขืนข้า หยุดเถอะนะแม่ย้อยเสียงใคร ทันใดนั้นก็ปรากฏพระรูปหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู พี่เล็กพี่ นางย้อยในร่างชวนชมร้องให้ออกมา พระเล็กท่านมาก็ดีแล้ว บอกย้อยมันให้หยุดจองเวรเถอะพี่เล็กพี่ไม่รักฉันแล้วหรือ พี่รู้ไหมว่าฉันทรมานมากว่า20 ปี ข้ารู้ รู้แล้วทำไมไม่ช่วยข้า ข้าก็ช่วยเองอยู่นี่ไงกรรมที่เองโดนกระทำเพราะชาติที่แล้วเองเคยเป็นนักเลงแล้วไปข่มขืนหญิงสาวคนหนึ่งจนตาย ชาตินี้เองก็กำลังชดใช้กรรมไงชาติก่อนอะไรข้าไม่รู้จักข้ารู้จักแต่ชาตินี้ เองรู้ไหมอีกแค่7 วันเองจะหลุดพ้น แล้วได้ไปเกิดใหม่แล้ว ข้าไม่อยากไป ทำไมข้าต้องปล่อยให้พวกมันอยู่ลอยหน้าลอยตาด้วยล่ะ ถ้าเองยังมีความรักที่หลงเหลือออกจากร่างแม่ชวนชมเถิดย้อยร้องให้ออกมา พร้อมกับเดินไปกราบเท้าพระเล็กที่อดีตเคยเป็นสามีตน เมื่อย้อยเงยหน้าขึ้นวิญญาณย้อยได้ออกจากร่างทันทีพร้อมกับร่างกายของชวนชมที่ตอนนี้กำลังหายใจรวยริน แม่ละดาเอายาลูกกลอนอันนี้ใส่ปากแม่ชวนชมเร็วก่อนที่อะไรมันจะสายไป เมื่อยาเข้าปากชวนชมเธอกลับฟื้นขึ้นมา แล้วที่นางย้อยมันบอกว่าชวนชมตายแล้วคืออะไรเจ้าคะ มันโกหกพวกเอง มันอยากได้ร่างชวนชมเพื่อแก้แค้นเท่านั้นแล้วศพสองศพนั้นหลับพระเล็กสองคนนั้นถึงวาระแห่งกรรม มันกำลังจะเข้ามาทำร้ายชวนชมจริง แต่ด้วยแรงกำเสือที่ผ่านมาพอดี เห็นทั้งสองคนคือเหยื่อมันเลยขย่ำและฉีกเนื้อพวกมันจนตาย แล้วทำไมชวนชมไม่โดนละเจ้าคะ ชวนชมมันยังไม่ถึงที่ตายเพราะนางย้อยมันบังตาเสือไว้ชวนชมที่ตกใจจนขวัญกระเจิงทำให้นางย้อยที่สบโอกาส เข้าสิงร่างทันที ขวัญให้ขวัญมานางชวนชมพระเล็กกล่าวเรียกขวัญให้ชวนชม จริงๆแล้วชวนชม ขวัญมันหายไปหนึ่งขวัญตั้งแต่ตอนเด็กๆที่มันโดนพ่อทำร้าย ตอนนี้ข้าเรียกขวัญทั้งหมดกลับมาให้แล้ว ต่อไปมันก็จะเป็นคนปกติขอบคุณเจ้าค่ะ ชวนชมที่ได้ฟังก้มลงกราบเท้าพระเล็กทันที แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมาพระเล็กก็หายไปแล้ว เวลาผ่านไป7 วันย้อยได้มาเข้าฝันทั้ง3คน พร้อมกันพร้อมกล่าวอำลา หลังจากเกิดเรื่องนี้ทั้งสามได้ทำบุญให้กับย้อยเพื่อที่อยากให้ย้อยไปเกิดในที่ที่ดี ระหว่างที่กำลังกรวดน้ำอยู่นั้นก็ปรากฏร่างพระเล็ก ท่านยืนยิ้มอย่างมีความสุข จริงๆแล้วพระเล็กมรณภาพไปตั้งแต่5 ปีที่แล้วจบแล้ว คนเราทุกคน ล้วนมีกรรมเป็นของตน ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่วทุกคนล้วนได้รับผลกรรมที่ก่อทั้งนั้น ฉะนั้นจงตั้งมั่นในกรรมดีต่อไป เพราะเมื่อผลกรรมมันมาสนอง ย่อมได้รับแต่ความสุข จากความดีที่ได้ทำสืบไป